สวัสดีครับผมพบกับผมเนาะครับคือเก่าครับช่องคม.นะเกษตรท้องถิ่นขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมเนาะครับเนาะมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปรับชมการทำคลอดแพะนะครับ ซึ่งก็ทางฟาร์มน้องเพิ่นก็ทำคลอดเองเพื่อเป็นเทคนิคแนวทางให้พี่น้องได้รับชมครับนี่เป็นภาพตอนเพิ่นผสมพันธุ์ครับเมื่อตัวเมียได้อายุประมาณ8 เดือนก็จะหาสายพันธุ์ตัวผู้ดีๆมาทับมาอย่างขอบคุณภาพน้องเพิ่นนะครับเพิ่นถ่ายภาพแนวตั้งอาจจะเสียอรรถรสในการรับชมซึ่งเพิ่นถ่ายไว้ผมบ่ได้ไปถ่ายทำเองเนาะครับเนาะภาพเต็มๆครับไปเจาะลึกการออกการคลอดของเพิ่น ภายในคลิปนำผมเลยครับผมติดตามนำกันครับผม
วิดีโอ
สวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้ก็พาพี่น้องมารับชม บรรยากาศสดๆนะครับผมกับมาถ่าตั้งประมาณ2 โมงเช้าเนาะเดี๋ยวนี้ประมาณ บ่ายโมงครับผม มาเบิ่งน้องแพะเฮาแล้วครับ สิคลอดลูกเนาะชิมเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นตั้งท้องมานี่ได้ประมาณจักเดือนแล้ว
5 เดือนครับ
5 เดือนเนาะ
แม่นครับ
ระยะเวลา5 เดือนนะครับเด้อ แต่ว่าแพะนี่ผสมพันธุ์ประมาณ8 เดือน ตัวแม่แม่นบ่
ครับ
เริ่มผสมพันธุ์ได้อายุ8 เดือนเนาะ
ครับ
ครับนี่แหละครับกระใจจดใจจ่อรุ่นซอยกันครับผม ซึ่ง
ดูหนึ่งเต็มมือเศร้า
ผมมาถ่าตั้ง2 โมงเช้าแล้วพี่น้องช่วงนี้กำลัง
ได้ยินเขาเที่ยง
จับภาพบรรยากาศสดๆครับพี่น้องได้รับชมก็ เป็นภาพที่หายากอีกอย่างเนาะชิมเนาะบ่ค่อยได้เห็นกันง่ายๆนะครับเด้อ
เพียงเพียงเพียง แม่นครับ
ก็เบิดมือครับบ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับพี่น้องเตรียมมาถ่ายเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งสดๆกันเลยครับกับฟาร์มน้องคิมมันแล้วเกษตรกรหนุ่มเฮาคือเก่าครับผม กำลังรุ่นซอยน้องเพิ่นครับ เบิดมือก็บ่กินหยังเลยเด้อครับนี่เพิ่นขาจะคลอดเนาะจะกังวลกระวายแล้วก็
ครับ
จังซี่แหล้วครับดังพี่น้องเห็นเพิ่นคลอดเพิ่นท่านี่เลยบ่คิม
แม่นครับนอนอยู่ดีเลย
นอนเล่นบ่ครับเดี๋ยวจะได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะจับภาพบรรยากาศ สดๆเน้นๆเลยครับ สาระมึงกับว่าเบิ่งวิธีการทำคลอดเองเนาะชิมเนาะ
ครับ
ซึ่งใช้ประสบการณ์จากน้องเพิ่นเคยเลี้ยงมาแล้วครับ พอผ่านมาจากลูกแล้วตกจากชุดแล้ว
ชุดแรกครับนี่
บอกความหมายว่าเขาเคยผ่านตัวนี้มาจากชุดแล้ว
โอ้หลายหลายแม่แล้วครับ
การออก ลายแม่แล้วเนาะ
ครับ
ก็สิได้ฮู้เทคนิคต่างๆสิได้ถามน้องเพิ่นนำอยู่ดอกครับ เดี๋ยวมึงครับเพื่อพี่น้อง มือใหม่เนาะ
ครับ
จะได้เรียนรู้ไปนำกันเนาะครับ ขอควรระวังตอนนี้คือหยังมีหยังบ่ช่วงเพิ่นออก
ระวังแต่ว่าถ้ามันโดนหลาย เราก็ต้องเอื้อนหมอเอื้อนแพทย์ครับ
ต้องปรึกษาสัตวแพทย์เนาะโอ้เดี๋ยวรุ่นนำกันครับพี่น้อง
ถ้าเกิน แม่นครับ ต้องช่วยดึงนะครับ
รุ่นนำกันนะครับเด้อ
เนี่ยครับใกล้ออกมาแล้วครับ
เพิ่นน้ำเพิ่นเริ่มเดินแล้วครับใกล้แล้วครับลังเบงเด้อ แต่ละแม่ให้ลูกได้ประมาณจักตัวชิมอย่างไร3บ่
สามอยู่ครับตัวมากกับแฝดสอง
เทียกับ2เนาะ
สองมีแล้วครับ
ถ้า3บวกก็ถือว่าโชคดีไป
ครับ
ครับผมครับผม รุ่นนำกันเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวกำลังเบงนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งอวัยวะเพศเพิ่นเริ่มจะมีน้ำค่ำน้ำออกมาเขาเอิ้นน้ำหยังน้ำ
น้ำพุกเหี่ยวครับบอกยังไงบ้านเรา
พกเหี่ยว เริ่มออกมาเนาะครับเนาะ
ครับ เบ่งออกเบ่งออก
ตามน้ำกันเรื่อยๆครับผม กำลังเบ่งนะครับอ๋อใจซอย
เบ่งออกเบ่งออก
แพะเขาครับ
เบ่งออก
เป็นแพะสายพันธุ์แองโกเนาะทิมเนาะ
ครับแองกูครับ
สายพันธุ์แองโกครับผม โอ้ถ้าโดนหลายเขาต้องปรึกษาแพทย์เนาะ
แม่นครับ
<coughs> ขออภัยครับผม เพราะว่าปล่อยไว้อาจจะเป็นอันตรายกับลูกกับแม่เพิ่นเนาะ
แม่นครับ
ครับผมครับผม เพิ่นนอนแล้วครับเพิ่นก็สิเจ็บปวดเพิ่นเนี่ยแหละครับซ้ำคนแล้วเนาะ
แม่นครับ
โอ้ท้องใหญ่เติบอยู่เด้นี่
ใหญ่ครับแฝดแท้เลยครับนี่
รุ่นเนี้ยโตยิ้มครับว่ารุ่นมีรุ่นเนี้ยโต
สองนี่มีเลยผมยันแต่สามนี่ครับ
เนาะ
ส่วนมากกันพ่องี้เป็นสามเพื่อเลี้ยงมาครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
ตามประสบการณ์เนาะ เบิ่งน้ำกันครับผมก็เพิ่งเคยเห็นแต่งัวแต่ควายเนาะครับ เพิ่นออกไล่ๆกันเลยบ่
แม่นครับบอกอะไรกันครับ
โอ้ไกลเลยที่เห็นหัวเห็นหยังเลยเนาะ
ใช่แล้วครับ ครับ
ครับผม
เยี่ยมเลยครับ
เริ่มจะ ถ้าให้ลูกตัวแม่ตัวผู้มันดีแล้วเรา ได้เบิด
ตัวแม่นครับตัวแม่ก็ดีเขาได้ขยายพันธุ์หรอก
บ่ ครับผมครับผม รุ่นเอาใจซอยมันครับพี่น้อง รุ่นขวดด้วยเนาะครับเนาะ
ครับ
พอผมก็นั่งทา ตั้งแต่2 โมงแล้วทิมเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆครับ
เขาเศร้ายิงอยู่บ่ดัน
คลิปสดๆก็
<laughs> มันก็เป็นการรุ่นนี่พวกนี้
จนว่าบ่ได้ ขออภัยพี่น้องนะครับบางคลิปบ่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ก็ยังซี่ล่ะเนาะที่ออกหาถ่ายคลิปนะครับแล้วอาจจะซ่าแน่ครับเพื่อนๆช่อง
ครับ
ก็หวังว่าสิให้อภัยเข้าใจกันเนาะครับเนาะ
ไม่ออกไม่ออก ไม่ออก
ต้องเป็นการกระตุ้นเพิ่นนำเนาะ
ไม่ไม่อือ อือ
เฮาได้ช่วยหยังเพิ่นบ่ตอนออกดึงบ่มีเทคนิคอยู่เด้เนาะดึงได้เนาะ
ซอยครับดีดึงซอยเบิ่นครับแม่นครับ
วิ่งออกครับผม
ถ้าพวกเงี้ยวย่ำแต่แล้วก็เจาะซอยนะ
คันลักษณะนี้ใกล้เริ่มแล้วเนาะใกล้เนาะ
นั่นครับ ต้องเห็นมาประมาณซัมบี เอาแล้ว
อันเขาเอิ้นหยังพวกเหี่ยวบ่
แม่นครับ
พวกเหี่ยวตกมาเด้อพี่น้อง
ตัวเงี้ยวแตกแล้ว
จับท่านบ่ครับบ่หันพวกเหี่ยวเพิ่นออก ถ้าพวกเหี่ยวออกถือส่งสัญญาณว่าลูกใกล้จะออกกันบ่ชิม
แม่นครับ
นะครับจะเห็นน้ำเพิ่นเดินเนาะ ครับผมน้ำเริ่มเดินครับ โอ้รุ่นเอาใจช่วยแล้วครับผม
เงี้ยวแตกเลยครับ ออกมาเร็วเร็วเร็ว ออกมาเร็ว วิ่งออกวิ่งออกวิ่งออกอีกแล้ววิ่งออก วิ่งออกอืดวิ่งวิ่ง วิ่งออก วิ่งออกวิ่งออก วิ่งออก ถือปูยังไม่ติด วิ่งออกวิ่งออก มันเหนื่อยอยู่ วิ่งออกวิ่งออก วิ่งออก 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 วิ่งออก
ไปยังเดี๋ยว
ไงเหรอวะ
เอาแล้วครับเริ่มแล้วครับผม ตัวแรกเริ่มออกมาครับผม จับคีมออกหัวจังหน่อยเนี่ยเป็นทางขานะครับออกมาก่อนครับผม พี่น้องเห็นชัดไหมครับหัวน้องเพิ่นจะบังจังหน่อยนะครับ
วิ่งออก
นี่ครับตัวแรกครับจะต้องดึงซอยมาชิม
งาน
ดึงเพิ่นจะเอา
มันตัวใหญ่ครับ วิ่งออก วิ่งออก
เพิ่นจะออกขาหน้ามาออกมาก่อน
แมน
เดี๋ยวครับตัวแรกครับผมรุ่นน้ำกันครับผม
มันตัวใหญ่
ภาพอาจจะตัดหมอท่านนะครับบางทีผมก็สต็อปไว้เพราะว่า
วิ่งออก
มันเป็นช่วงจังหวะ ตัวแรกออกมาครับผม เพศยัง
นี่ครับ
เดี๋ยวให้น้องเพิ่น
นี่ตัวแม่ครับ
ตัวแม่นะครับเนาะ
แม่ครับ
โอ้โชคดีมานเลยครับตัวแรกครับตัวแม่ครับผม
โอ้ตัวใหญ่ครับ
ใหญ่ครับผม
ตัวใหญ่แห้งครับ
ทีมจับออกมาซื้อออกมาจังน้อยเนี่ย เป็นภาพสดๆครับตัวเมียนะครับเด้อเพศตัวแรก ต้องเฮ็ดจังซี่บ่
แม่ครับ
เพื่อหยัง
น้ำจังบ่ได้เขา
น้ำค่ำไหลออกเนาะ
แม่นจังบ่เนี่ย
มันจะบ่เข้าปากเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
ครับผมตัวแรกนะครับเด้อเพศเมียครับโอ้บักใหญ่เลยครับพี่น้อง
ใหญ่แห้งครับ
สุดยอดครับผมทำคลอดเองเดี๋ยวต้องมีเทคนิคคือดึงซอยเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวหัวน้องเพิ่นบังนะครับ
เดี๋ยวต้อง
ธรรมดาเพิ่นต้องยับเพิ่นจังหน่อยเพิ่นต้องทำความสะอาดด่วนเล่นบ่
แม่นครับ
ตัวแรกได้พี่น้องเด้อ
ต้องเฝ้า
ครับผม
ยกปากยกดังออกครับ
ตัวต่อไประยะเวลามันห่างบ่ตามประสบการณ์
กะห่างแน่ด้วยครับ
ห่างแน่อยู่เนาะ
ครับ
ครับผมครับผม ตัวแรกนี่ครับเพศเมียสีคือแม่เลยตัวนี้
คือพอครับนี่
บ่โอ้
แม่น พอสีมันสีนี่แหละ
แม่นบ่
อู้ตัวใหญ่แห้ง
สวรรค์น้ำมันครับนะรายได้เกิดขึ้นจากได้บ้าน เนาะตกตัวแม่นี่ก็ขยายพันธุ์มาว่าเป็นที่ต้องการตลาดเนาะตัวแม่เนาะ
แม่นครับ ครับ
นำไปขยายพันธุ์ครับสมการรอค่อยครับพี่น้อง โอ้แข็งแรงไว้จะออกมานี่เนาะ
แม่น
มันที่เขาไปไทยฟาร์มต่างๆกับ อาทิตย์เดียวกับย่างปอเลยครับเนาะ2-3 มื้อนี่ย่างปอเลยแล้วครับ
แต่พวกนี้เป็นสายพันธุ์ไง
เนาะ
ก็อยากอ่อนเนี่ยตามงัวหู
โอ้อย่าพอแข็งเร็ว นะครับตรงรีบเซ็ตเมือกแล้วก็
ส่วนมากตรง แม่นครับ
จับหัวเพิ่น ไว้ลงเนาะ
ครับ
ไว้ลงข้างล่างเพราะว่ากันน้ำค่ำน้ำหยังไหลไป
อู้ตัวใหญ่แห้ง
โดนนะครับ ตัวแรกครับพี่น้อง
ผม บ่ซอยอีกครับ มันตัวใหญ่แห้ง
ต้องหู้ประสบการณ์นะครับต้องหู้นอกเพิ่นหู้ฮอดสังเกตอาการแพ้มันจะออกตอนใดนะครับพวกผมโทรตามผมก็รีบมาเลยนะครับ
ประมาณนี้มันจะบ่เกินเที่ยงครับ
รอประมาณ มาเพิ่นใจฮ้อนมันก็โทรไปยังบ่ได้กินข้าวเช้าเลยครับ มารอเล่นกันอยู่นี่นะครับกับน้องเพิ่นครับสมการรอคอยพี่น้องภาพบรรยากาศพี่น้องรับชมเนาะ อาจจะบังหัวน้องเพิ่นนะครับเด้อว่าเป็นหยังอ่ะเดี๋ยว ต้องจกน้ำค่ำน้ำหยังออกเด้อพี่น้องเด้อครับจากปากเพิ่นเดี๋ยวมันจะไหลลงไปในกระเพาะ
แม่นครับ
อาจส่งผลอันตรายเนาะ
เป็นปอดครับพวกนี้
แม่นบ่
ปอด
ครับผมนี่แหละครับขอด
ธรรมดาเขาก็ดูดนะผมประกล้าศดูด
บางฟาร์มมันจะใส่ปากดูดเนาะ
แม่นครับ ใหญ่แห้ง
ก็ต้องเว้นระยะเวลายืนบ่
เว้นนะครับเว้น
ถึง 20 นาทีบ่โตต่อไปเอา
บ่ถึงครับ
บ่ถึงเนาะ
โอ้ขาไหม โอ้มาแล้วตัวเมียแล้ว
เพศเมียครับเพศเมียนะครับเด้อตัวแรกครับน้องเนาะเพศเมีย ได้ทางพอมาหลายครับตนตัวใหญ่เนาะ
ครับ ใหญ่แห้ง
พี่น้องก็ว่ารับชมเป็นแนวทางแล้วครับ เพื่อเกษตรกรรายใหม่ๆเนาะทิมเนาะ
ครับ
ที่แรกคนนี้มันก็ตกใจแล้วครับน้องคนคอกแรกๆคนเนาะที่ ว่าที่เฮ็ดจังไดต่อมาเพิ่นก็เรียนรู้ สังเกตด้วยเจ้าของเองเนาะทิมเนาะ
เรียลูกเรียลูก
โอ้พฤติกรรมมันก็จะเลียเนาะ
แม่นครับ
แม่นครับ
ต้องให้แม่เรียนำ
โอ้เลียซอยครับเลียห่วงหยอกเนาะครับเนาะ นี่ครับผม ตัวที่สองยังติดตามมาเนาะ อันมีต่อสองนี่มีแน่แน่เนาะ
มีครับมี
โอ้ทีนี้ต่อไปคือจับดูนมเลยบ่
แม่นครับเดี๋ยวจังหน่อยก่อนครับ
ไหนเพิ่น
ปากคุณบ่ทันแข็ง
เพิ่นตั้งหลักก่อนออกไม่เนาะครับเนาะ
อู้อันตรายอยู่ อันตรายครับแบบตัวใหญ่แห้ง
เนาะ
นี่ดิไปแล้ว
อันตรายเจแม่
แม่นครับเดี๋ยว
ตามด้วยตัวที่สองครับ
ตัวที่สองครับ
ออกมาที่ติดนะครับสองครับผม ช็อตเด็ดช็อตเด็ดครับผม สวรรค์น้ำมันครับรุ่นตัวแม่เด้อเพิ่นอยากได้แม่แล้วครับน้องเพิ่นว่าเนาะ ต้องดึงช่วยเอาเนาะเทคนิคเนาะเพราะเพิ่นตัวใหญ่ครับผม
แม่นครับ
ตัวสองครับผม นะครับตัวมีความรู้เทคนิคนะครับผม ดึงซอยแล้วก็เฮ็ดคือตัวแรกเลยนะครับโอ้สี
โอ้
นี่ได้ทั้งใดนี่
ตัวนี้แห้งใหญ่ครับ
หนึ่งใหญ่
ตัวเมียอีกครับ
แม่ครับโอ้หมานครับผมหมานเลยน้องเพิ่นมาเลยครับน้องคิมเอาเกษตรกรหนุ่ม
หวานครับ
ต้องฉลองได้แบบ <laughs> เอางอกอีกหน่อยเนี่ยมันเห็นตัวแม่ครับตัวสองโอ้ยสองนะพี่น้องเนี่ย นะครับของแท้เลยครับผม
ตัวนี้สีได้ไหมครับ
สีออกทั้งแม่หลายนะครับตัวแรกออกพอเนาะ ตัวที่สองครับใส่เวลาพอถึง20 นาทีมั้งหัน
แม่นครับ
10 กว่านาทีเนาะ
โอ้ผมย่านที่สามอยู่ครับ
เนาะรอรุ่นครับรุ่น ธรรมชาติ หมานี้ก็สามเนาะทิมเนาะเพิ่นออกได้สามครับ
แม่นครับ
นี่แหละครับระยะเวลาครับ ตั้งท้องอยู่5 เดือนเนาะทิมเนาะ
แม่นครับ
ตัวแม่ตัวหนึ่งผสมพันธุ์ในรอบเพิ่นก็ประมาณ8 เดือนสามารถทับได้
ครับ
นะครับ
แม่แรก
ถ้าแม่พันธุ์นี่ได้ลูกอีกจักชุดบ่ตัวนี้คาดว่า
ครับ
นี่ไหมเพิ่นออกเพิ่นสิได้อีกจักชุดบ่ แม่ซ้ำนี่
โอ้ได้หลายอีกหลายชุดด้วยครับนี่
โอ้ก็สร้างรายได้ไปอีกอยู่เด้เนาะ
แม่นครับ โอ้ผมว่ามีอีกแน่นอนเลยนี่
รุ่นสามครับน้องมันอยากแฮตติกนะครับเนาะ รุ่นแฮตติกนั่นมันครับผม ชิมยำมันทั้งจังหน่อยดูนี่ตัวยำมันแม่นนี่ครับสองครับ แม่ทั้งแม่ทั้งสองครับผม สวรรค์น้ำเบิ้ลครับผม รับชมน้ำกันครับพี่น้องภาพแบบนี้ก็ โอ้รุ่นครับผมมา เว่าฟังนะครับมา
ผมมาถ่ายอยู่ครับ
สมรอควายครับผมบ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับ <laughs> คอมเมนต์หยังบ่ได้ตอบพี่น้องก็ขออภัยนะครับเด้อบางคลิปก็ต้องมั่งซี่แหละครับสถานการณ์จริงๆครับมานั่งถ่านอนถ่าอยู่นี่แหละครับ
เบิดแล้วนะครับนี่เบิดแล้วล่ะ
สองบ่
บนนี้ได้ปะ
เนาะ
อาจจะ <laughs> โอ้ย น้ำมันจกปากไหม
ต้องจกน้ำค่ำน้ำเงานะครับเด้อคล้ายๆคน
มันจะไปฆ่าครับ
คล้ายๆหาทั้งเกียร์คล้ายๆทำคอร์ดทะลุกอยู่ดีเนาะ
แม่นครับ
หลักการกันเดียวกันครับผม
ลักษณะเดียวกันเลย
คือต้องทำความสะอาดด่วนแหละครับเดี๋ยวน้ำค่ำจะเข้าไปกระเพาะทำให้มัน เป็นปอดเป็นอย่างเนาะ ไปลงถ่วมปอดถ่วมอย่างนั้นมาทิม
แม่นครับ
ครับผม
ถ้าอยู่โดนก็บ่ดีเลยครับ
หมายความว่าไง
แต่ว่าถ้าน้ำพวกเงี้ยวแตกเรื่องนี้ ถ้าอยู่โดนก็บ่ดีเพราะว่าอยู่โดนบ่ได้ น้ำก็จะไปเข้าปอด มีการเสี่ยงเสียชีวิตได้
หมายความว่าถ้าน้ำเพิ่นเดินพวกเงี้ยวออกลูกต้องรีบตามออกมา
แม่นครับ ถ้าพวกเงี้ยวออกแล้วถ้าถึง 30 นาทีชั่วโมงหนึ่งแม่นครับ
ถ้าโดนนี่ควรปรึกษาแพทย์บอกพี่น้องเนี่ยแม่นบ่
แม่นครับ
ควรปรึกษาสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เด้อพี่น้องเด้อ ดังที่น้องเพิ่นแนะนำนะครับเด้อเป็นความรู้นำคือสังเกตเนาะคิมเนาะ
อันนี้อันตรายเด้อครับเพราะว่าขาออกมาบ่พร้อมกันเลย ถ้าบ่ซอย
อ๋อต้องดึงซอยนะครับประสบการณ์
นี่ละกันซะ แม่นครับ
ดังที่น้องเพิ่นเห็นดึงแล้วก็ค่อยประคองเนาะ
นี่ครับ แม่นครับนี่ละกันสายพันธุ์ใหญ่ครับ
แองโกลบูเนียนเนาะ
ครับ
โอ้ได้พอได้แม่มาหลายครับใหญ่แห้งครับพี่น้อง มุกดีของเพิ่นอยู่ เดี๋ยวก็สิได้เปิดการขายแล้วมั้งนี่ ชมไปเรื่อยครับผม รุ่นตัว3เนาะสิมีบ่มีครับ
แม่นครับ
เป็นภาพดีหาเบิ่งยากอยู่เด้อพี่น้องก็ได้ครับ
โอ้โอ้โอ้
เพิ่นก็จะเลียจ้อยแล้วครับแม่เพิ่นครับเป็นธรรมชาติของสัตว์เนาะ เป็นจังซี่แหละครับสมการรอคอยนะครับมึงครับ เปิดอีกตัวนึงตัวผู้ตัวบ่แม่นพ่อเพิ่นเด้อครับตัว น้องเพิ่นก็มาเลี้ยงกันเนาะตัวเนาะ
แม่นครับ
พ่อเพิ่นเดี๋ยวเปิดหัวชีพมีอยู่เนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งครับ นี่ครับผม ฝากพี่น้องมารับชมเป็นกำลังใจนะครับเด้อก็ นำมาให้เบิ่งครับภาพ หายากอยู่แล้วครับภาพแบบเนาะ จะหาบ่ยากแต่ว่าบางทีมันบ่ได้ถ่ายไว้เนาะแม่นบ่
ครับ
บางฟาร์มมันก็สิว่าเอาออกลูกก็สิออกเบิดเทือนคู่หม่องสิว่าเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันก็บางเที่ยก็บ่คิดพ้อ สิจับภาพบรรยากาศแบบนี้ไว้ได้เนาะครับเนาะ ต้องเฝ้าแล้วครับเฝ้ากันจนเมื่อยนะครับเมื่อยแทนเพิ่นน้ำเพื่อนนะครับ ตาสุดบ่
สุดแล้วมั้ง
สุดบ่
นุ่มแล้ว นุ่มแล้ว
นี่นะครับ ต้องรีบทำความสะอาดนะพี่น้อง โอ้ออกมากับห้องเลยครับ คือความน่ารักอีกแบบนึงครับผม นี่นะครับสาระความรู้คือว่าน้องคนนี้นำว่าต้องมีความรู้ประสบการณ์จริงเนาะ
ครับ
จากการเลี้ยงแพะคือว่า ต้องมันสังเกตตอนเพิ่นท้องแม่นบ่
แม่น
ยามมันเจ็บท้องถ้าบ่เฝ้าแบบนี้ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้เป็นอันตรายเด้ครับถ้าเฮาบ่ดึงซอยแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
มันอาจจะเป็นเสียชีวิตทำให้ลูกเพิ่นเสียชีวิตได้นะครับผม นมให้ได้ทันทีเลยบ่ชิมเฮ็ดออกมาจัง
แม่นครับ
โอ้
หนูแตกเลย
สร้างความคุ้นชินของเขาเอิ้น
ตาต้องบ่ แม่นครับ
สร้างความคุ้นชินแล้วก็ เพราะว่าน้ำได้หนูแม่มันก็มีสารอาหารอยู่แล้วเนาะครบถ้วนต้องให้เฝ้าให้ดื่มครับสร้างความแข็งแรงให้เพิ่นนะครับผม
แม่นครับ
เนี่ยครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปวิธีการเลี้ยงลูกอ่อนเพิ่นถ้าพี่น้องสนใจเนาะเข้ามารับชมหลายๆผมก็จะมาถ่ายให้พี่น้องได้รับชมเนาะคลิปเนาะ
ครับ
ช่วงเก่าช่วงเพิ่นออกก่อนครับผม นี่ครับ สองครับน้องเพิ่นว่าจะสุดแล้วเนาะ สองเก่ามั้งแก๊สพอดแล้วตัวเมียทั้งสอง
แม่นครับ
เนาะ
ซ้ำนี่ก็พอแล้วค่าเลี้ยงหลาย
กำลังเลี้ยง ทั่วถึงกันว่าสอง มันก็เว้าเล่นนะครับแล้วแต่รอดได้หลายก็ดี
หลายก็ดีกันแล้วครับ
เว้าหยอกกันซื่อดอกครับ เชื่อห้วยหลายบ่อยากได้ว่าที่ว่าเนาะครับ หลายก็ดีครับแต่ว่า ของเพิ่นก็ว่ามันดูแลเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างเนาะเพิ่นก็ไปตลาดงัวตลาดหยังเนี่ยเสียงร้องครับผม อยากกินนมเลยนะครับพี่น้องนะ
เอาให้แม่เพิ่นเลี้ยงนะหมู่
เนี่ยเพิ่นเรียกนะ เอาชิมไปทั้งหัวเพิ่นกันนะว่าสิปิดชิปเพราะว่า ก็ โดดเติบนี่เนาะ เอานั่งลงนั่งลงเห็นใจเห็นเจ้าของนะ เจ้านั่งลงนะนั่นแหละ เอานี่ละเนาะชิมเนาะ
ครับ
การทำคลอดได้พี่น้องเบิ้งเป็นข้าวๆซึ่งว่าถ้าตกลูกนี้สิแล้วเลี้ยงไปเยอะจะเดินโดนปานใดเพิ่นสามารถขายลูกเพิ่นได้
ถ้าจะแยกลูกอะประมาณ3 เดือนครับ ถ้าแม่นครับถ้าแยกออกไปได้
เนาะ แยกจากแม่ได้คือเพิ่นยานม
แม่นครับ
ก็สามารถขายได้
ถ้าธรรมดาก็5 เดือนหมดแล้วครับยิ่งดี
จังแข็งผู้ซื้อต่อไป
แม่นครับ
บานนี้ก็ นี่แหละก็คือว่าซื้อสายพันธุ์มาเที่ยเดียว
แม่นครับ
มันก็จะออกอย่างซี่เลยพี่น้องเด้อส่งผลแจรายได้เฮาแม่นบ่ล่ะก็ขายลูกไปลูกนี่คือกำไรเขาเอิ้นเนาะ
ครับ
บ่ว่าสิเป็นงัวเป็นควายเป็นแพะเป็นหยังก็ตามครับนี่คือส่งผลที่ได้ราคาเราคงก็ตั้งบ่ได้หรอกเพราะว่าต้องเบิ่งไปอีกก่อน
ครับ ยังครับต้องเบิ่ง ใหญ่มาจะงามส่ำใด
ครับผมครับผมนี่เด้อภาพบรรยากาศดีๆครับน้องแพะเพิ่นความหัวบุญน่ารักครับครับเกษตรกรหนุ่มผู้เก่งของเฮาครับเพิ่นหลายด้านอยู่ครับเดี๋ยวก็สิทายของเพิ่นไปเรื่อยๆเพิ่นเฮ็ดเป็นหลายอย่างอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
เอาคลิปนี้ครับชื่นชอบฝากเข้ามากดติดตามเนาะครับเนาะ ให้เบอร์โทรเพิ่นไว้ในคลิปหาเพิ่นสนใจพอเห็นเพิ่นเบิ่งเพิ่นเฮาหาเพิ่นอยากมักนำสินะ
ครับ อยู่ต่อยครับ 0934957217ครับ
อืม ครับผมตามนั้นเนาะครับเนาะ
ครับ
มื้อนี้ให้น้องเพิ่นจัดการกับนี่ครับน้องๆที่เพิ่นคลอดออกมากับแม่เพิ่นดูแลให้เวลาเพิ่นดูแลก่อนเนาะชิมเนาะ
ครับ
ชื่นชอบครับฝากกดติดตามช่อง คม.นะ เกษตรท้องถิ่นนะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจ เพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปครับผม ลากันไปครับ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับผม